พี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าเด้อ มายามไอ้ลอบพี่น้อง เบิ่งปลาซิวเต็มเลย เอาใส่ไปก่อน เลิก ไอ้โครงไก่บางสิถืกบ่ เลิก อู้ เลิกขึ้น เลิกขึ้นไป เบิ่งปลาซิวเพียบเลย อู้ ปลาคือไอ้อันนี้วะนี่ โครงไก่เด้ อู้ กะปู กะปูมากินโครงไก่พี่น้อง อู้ บักหอยก็มา ปูก็มี นี่นะ เดี๋ยวจับอันนี้ก่อน สิมีบ่น้อ เห็นแต่โครงไก่ โอ้ ปลากระเดิดตายแซวสะเลยวะ ปลาปลากด ปลากด มีแต่ปลานิลนะ โอ้ย งู แม่นี่ ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ถืกอยู่ มื้อนี้หมานอยู่พี่น้อง หมานอยู่ โอ้ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ พี่น้อง ปลากระเดิด มาทาเว้ย โครงไก่ ประมาณนี้พี่น้อง บ่หมานดอกมื้อนี้ ปลานิลแน่ โครงไก่ ปลานิลแดง กะปู หอย ที่ใส่ถิ่มไปนี่ได้ละ กระเทือนมา ตะพงตะพาบบ่มีเลยเนาะ มันจะปลาซิวหลายแฮงพี่น้อง มื้อนี้บ่หมานปานใดดอกพี่น้อง หวัดดีเด้อ